อย่าลืมเนาะใส่ผ้าอัดปากเพื่อเป็นการแบบ ป้องกันตัวเอง มาใส่บาตรกันเลยเนาะ รับพรแล้วเราก็มาใส่บาตร ใส่ผ้าประจำวันเกิดกันเนาะ ซึ่ง Singnoy เกิดวันอาทิตย์เนาะทุกคน เออ เข้าไปทางในหั้นจะงาม แต่ว่าเราบ่กล้าเข้าไปเนาะ สบายดีทุกคน อยู่กับ Singnoy เช่นเคยเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็แม่น อ่า แฮมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าก็แม่นวันห่อข้าวประดับดินเนาะ เป็นบุญห่อข้าวประดับดินกะเฮามาใส่บาตรกันเนาะ ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าภูกระแตเนาะ บ้าน Singnoy เองเนาะ บ้านศรีวิไล เมืองชนะสมบูรณ์ แขวงจำปาสัก อ่า ภาคใต้เฮานั่นเอง นี่สำหรับมื้อนี้ก็โทนสีบัวเนาะ เออ เป็นจั่งใดลูกนี่ นี่เฮาก็เตรียมเครื่องมาใส่บาตรเนาะ ก็มีดอกบัว แล้วก็ขนม เทียน แล้วก็เงินอิหยังเนี่ย แต่ก็ต้องพกผ้าอัดปากนำเนาะ ซึ่งจักหน่อยเราก็จะเข้าไปทางใน ซึ่งอยู่วัดนี้แต่ละวัดที่ผ่านมาเนาะ เขาเจ้าก็ให้ใส่ก่อน ไผมาก็ใส่ก่อน เพื่อเป็นการแบบลดความเสี่ยงในการ อ่า ติดเชื้อเนาะ พยาธิโควิดก็ยังระบาดอยู่ในชุมชนเนาะ เราก็ป้องกันไว้ก่อน อะ อย่าลืมเนาะใส่ผ้าอัดปากเพื่อเป็นการแบบ ป้องกันตัวเอง ความปลอดภัยต้องมาก่อนเนาะทุกคน นี่ คนก็เริ่มมาแล้วเนาะ ดีแต่มื้อนี้ฝนบ่ตก ซึ่งตกตอนแบบช่วงเราลุกมาย้ายห่อข้าวหั้น สามสี่โมง คิดว่า เอ่อ ไคแน่บ่ตกเนาะ ไป เราเข้าไปในกันเลยเนาะ เข้าไปทางในกันเนาะปะ
จะบ่เห็น
มันนั่งเบื้องนี้เนาะ มันจั่งแบบได้นั่งสาด อันนี้พอดีเรายืนยืนเนาะ นี่ มากับมือกลองเด้อคลิปนี้เนาะ คลิปแรกก็ไปกับมือกลอง
บ่มีสันหั้นเดะ
บ่มีสายเดี่ยว สายเดี่ยวนี่ก็คือแบบมือกลองต้องติดธุระหลายเนาะ อ่ะ เราก็มาเริ่มใส่บาตรกันเลยเนาะ บูชาดอกไม้ก่อนเนาะทุกคน ขึ้นมาเถิงเนาะมาหาพรแบบเป็นคิวเป็นคิวเนาะมาเลย มาใส่บาตรกันเลยเนาะหาพรแล้วเราก็มาใส่บาตรเนาะทุกคนเนาะ ลงมาหยาดน้ำเนาะทุกคนก่อนจะ ก่อนจะกลับเราก็มาทัวร์เบิ่งรอบๆของวัดป่าวัดภูกระแตเลยเนาะก็ส่วนหลายก็จะเป็นป่าเพราะว่าชื่อวัดป่าเดะ ร่มเย็นดีได้ทุกคนแล้วก็เงียบสงบเนาะ แล้วก็บ่อนนี้ก็จะแม่นพระใหญ่ที่เรามากราบไหว้บูชามาไต้ธูปจะมีอ่านางผมหอมแหน่เนาะแล้วก็จะมีพระประจำวันเกิดของแต่ละวัน เราเข้ามาทางในกันเลยเนาะ ซึ่งทางหลังน่ะทางหลังบ่อนทางไปจั่งซี้น่ะจะมีบ่อนเพิ่นอั่นให้ย่างปฏิบัติธรรม แล้วก็จำพรรษาอิหยังหลายอย่างเนาะ ช่วงที่ Singnoy เรียน ม.ปลายน่ะอาจารย์เพิ่นพามาพามาทัวร์วัดซื่อซื่อหั้นน่ะ เออเข้าไปทางในหั้นจะงาม แต่ว่าเราบ่กล้าเข้าไปเนาะเพราะว่า อืมเป็นผู้หญิงแหน่เป็นแม่ออกเนาะคันบ่ได้รับอนุญาตเพิ่นก็บ่ให้เข้า มาเรามาเบิ่งทางนี้กันเลยเนาะ มาไต่พระประจำวันเกิดกันเนาะซึ่ง Singnoy เกิดวันอาทิตย์เนาะทุกคน ทุกคนซึ่งคลิปนี้ก็จะจบแล้วเนาะ ก็พามาทัวร์เบิ่งบรรยากาศอยู่วัดป่าภูกระแต เฮามาใส่บาตรอยู่อ่าวัดนี้เนาะ ก็เนื่องในโอกาสบุญประเพณีลาวห่อข้าวประดับดินแฮมสิบสี่ค่ำเดือนเก้านั่นเองเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่พาบันชมบรรยากาศดีๆเนาะ ไผที่ว่าเบิ่งอยู่แล้วไปใส่บาตรอยู่วัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาร่วมกันแหน่เด้อ ซึ่งคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเนาะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อ สบายดี บาย